เอ๊ะ เอ๊ะ มึงลงไปทำไมเนี่ยที่เปิดรายการแล้วเฮ้ย
อันนี้มันนมข้นหวานเนี่ยใครเป็นคนซื้อมาวะ
นมสองกระป๋องโยนลงน้ำกระป๋องนึงลอยอีกกระป๋องนึงจมทำไมเป็นแบบนั้นครับเชฟ
นม
ไม่น่าจะสนกูว่ากินไปแล้ว สวัสดีครับผมแบงค์นะครับพบกับ leablamtv ครับวันนี้เราก็มา ทำอาหารกันอีกครั้งนะฮะ ซึ่งเป็นเมนูที่เชฟเอบอกกับผมว่า ผมไม่เคยทานแล้วตัวมันเองก็ไม่เคยทำด้วย ผมชักเริ่มอยากรู้แล้วครับตอนนี้ว่า ไม่ใช่เมนูอะไรนะตัวมันนะอยู่ไหน มีใครเห็นไหม
อยู่ไหนมันมาแล้วมั้ง
รถมันจอดอยู่นี่ใช่
มาแล้วมันมาแล้ว
เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
มึงลงไปทำไมเนี่ยที่เปิดรายการแล้วเฮ้ย
เอากระตกปลาจะไม่ผัดหาวัตถุดิบให้พวกมึงกินนะ
โอ้ยชิบหายขึ้นมาเถอะป่านะกูเคยกินแล้วกูมีวัตถุดิบมาให้มึงขึ้นมานี่ เร็วเปิดรายการแล้ว
อะไรวะ วัตถุดิบอะไรของมึงวะเนี่ย อุตส่าห์จะตกปรากฏครั้งมาให้กินนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เขาหามึงไม่เจอนะ วันนี้เราก็จะมาเนี่ยผมไปได้วัตถุดิบมาจากตลาด ไม่ใช่จากตลาดดิจากนายพราน <laughs> ก็ไปหามาจากบนเขานั่นคือนี่
อะไรวะนะ
ไข่มดแดง กับนี่เลย ผักหวาน เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ
เท่าไหร่วะซื้อมาแพงแล้วนะ
แพงดิ
เท่าไหร่วะ
โล400,000ว่ะ
แป้งทอดแล้วก็กินคู่กับยำนึกออกไหม จะ work ไหมท่านผู้ชม
ชุบแป้งทอดเหมือนผักบุ้ง
ฮะ
เหมือนผักบุ้งกรอบ
เออ
แต่เป็นผักหวานกรอบ
น่าจะได้อยู่มั้ง
แล้วก็เป็นน้ำยำ ที่มีไข่มดแดงด้วย
มึงว่าจะ work ปะ
จะแดกได้ไหมนะ
ฮะ
เข้าสู่ขั้นตอนแนะนำวัตถุดิบกันเลยครับ
เนี่ยก็มีสองอย่างวัตถุดิบอ่ะ
โอ้โห ไม่สุกสักอย่างเลยนะ
อ่ะก็มาทำกันเลยดีกว่าแล้วมึงไปไหนมานี่
เปิดหัวแก๊สดิ
เปิดแล้ว ลืมเปิดอย่างเงี้ยเปิดหัวกู
ฮะ
แล้วก็
ยังไม่เคยเปิดอีกเหรอหัวมึงอะ
หัวบนหัวล่าง ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ไอ
มาปะ
ขั้นตอนนี้เราจะทำอะไรนะทอดผักใช่ไหม
มาดูใกล้ๆไหม ทอดผักก่อนทอดผักหวานก่อน ไม่รู้ว่ามันจะ work ป่ะนะไม่เคยใช้ผักหวานทอดแล้วเคยทอดแต่ผักบุ้ง ประมาณไหนใส่
ไม่คันเหรอวะผักบุ้ง ใช้เยอะขนาดนี้เลยครับน้ำมัน
มันจะได้ไม่ติดกระทะมากเลย รู้ไหมว่าทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะ
ทอดยังไงครับ
เอาหม้อมาใส่ครับทอดในหม้อเอา ระหว่างรอน้ำมันเดือดนะครับก็ แล้วกูจะคลุกใส่แล้ว ผักหวานนะ
คลุกเขาไว้ใส่นักโทษเนี่ย
หรือว่าจะคลุกในนี้เลยวะ ไม่ได้มั้ง อันนี้เล่นใช่ไหมที่คลุก <laughs> ใส่น้ำโลก
ก็ยังดีที่ยังวนมา <laughs> ว่าคนลืมไปแล้วเมื่อกี้
ปวดหัวกับมันจริงเลยนะท่านผู้ชม อะไร
ปลาอะไรว่ายน้ำไม่ได้ แต่น่ารำคาญสุด
ปลาอะไรวะ
ๆ ประยุทธ์
เอาเหรอ กูไม่หานนะมึง
ไม่เล่น หยอกหยอก นี่ขั้นตอนแรกยังวุ่นวายขนาดนี้ครับท่านผู้ชม เมนูที่ไม่เคยทำ และเราก็ไม่เคยกิน
ก็ ใส่แป้งลงไปนะครับ แป้งชุบทอดเข้าไป ก็ใส่เอาให้หมดนะ ผมชอบจะได้กรอบๆ
แป้งอันนี้แบบครับที่เขาขายกันที่ออสเตรเลีย ใช่ไหมเอาไม่ได้ไม่มี ไม่มีมีแต่บ้านเรานะใช่แป้ง
ขั้นต่อไปนะครับ ใ
ใช้ตาเปิดก็ได้แต่วันนี้ไม่มาแล้วนะ เข้าบ้าน
ส่โซดาลงไป เดี๋ยวเพิ่มรสชาติมันสักหน่อยก็ได้มั้ง ซีอิ๊วขาว ต่อไปก็น้ำตาล ก็มือล้างมาแล้วครับ มือผมมันสะอาดอยู่แล้ว
คนอ๋อคนมือสะอาด
ผมเป็นคนใจซื่อครับ
แต่กูไม่กินเนี่ยล้างก่อน
นะ
ล้างก่อน
ล้างอย่างนี้
ล้างก่อนล้างก่อน
แค่ไป ก็ ล้างมือแล้วครับขยำดู
ขยำอย่างนั้นแหละ
แป้งไม่พอวะ ดูก่อน เอาแป้งมาใส่ไปดิ ช่วยหน่อย
แป้งไม่พอนี่ <laughs> เล่นอีกแล้ววะ
<laughs> ไปอ่อน
<laughs> ใส่เยอะไหมครับ
ใส่ ก็เดี๋ยวบอกเอง
ก็บอกเลยจะได้ใส่
ก็ใส่ก่อนแล้วค่อยบอก พอก่อน แป้งแม่งคนละสีด้วย
ท่านผู้ชมดูครับตั้งแต่เริ่มเปิดรายการมาตอนนี้ถึงขั้นตอนการขยำ
มาดูใกล้ๆไหม
ผักหวานนะสังเกตดูว่าไข่มดเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ
น้ำมันไหม้ไปแล้ว
ไม่แน่ใจว่ามันจะยังกินได้อยู่หรือเปล่า
ได้ อ่ะ ต่อไปก็นำมาทอดนะครับ จะได้เปล่าไม่รู้
ต้องได้ดิ
ได้ทอด
ได้
เออพอได้วะน่าจะ work เออสีสวยพอได้
เฮ้ยมันน่ากินกว่าที่คิดนะเนี่ยกูว่า
น่ากินว่ะ
เอ้ยก็ใครทำแล้วครับ
หอมด้วยเนี่ย
ก็รู้กันอยู่ว่าฝีมือ
พอให้หมดเลยกูกินหมดอยู่แล้ว
อืม กินไม่เลือกอะเราเป็นคนกินไม่เลือกอะ
หอมอ่ะ กินด่า
กินตัวแพงด้วยเราอะ
กินไม่เลือกแล้วกินไม่รู้จักพอด้วยดิ
ก็พักไว้ก่อนครับได้แล้วก็ ประมาณนี้ก็พักไว้ก่อน
เอาไม่ทำต่อแล้วครับ
ก็ ผักหวานทอดก็ได้นะน่ากินไหม
ก็ต้องเรียนตามตรงว่า
น่ากิน
ดีกว่าที่คิด ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกนะค่อนข้างเยอะนะครับสีสันออกมาน่าทาน
โอเคครับ เออ เดี๋ยวลองชิมสักหน่อยนะครับ
ได้เลยวะ ตบโต๊ะนี่ <laughs> ไม่เล่น
ไม่ต้องยำก็ได้เนอะ
มืออะไรเงี้ยหาก็ไม่หา
โอเคครับได้ ต่อไปก็ มาทำปรุงยำกันนะครับขั้นตอนแรกก็ลวกของก่อน ใส่น้ำลงไปในหม้อ น้ำสะอาดนะครับ ตักมาจากแม่น้ำ
เฮ้ยอร่อย
ตามที่ซีโอบอก
ลองชิมได้ ไม่ได้แกล้งชมนะเนี่ย
เหลือไว้ให้กูกินกันบ้าง
อร่อยใช้ได้ลอง
ของ
เออกูว่าไม่ต้องยำแล้ว
ไปซื้อน้ำลำไยมาเลยไหมเนี่ยกินไก่เนี่ย
อืม
ใช้ได้อยู่
อร่อยว่ะ มันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วอะ
นี่ดูนะท่านผู้ชม ต้องบอกว่าประทับใจกว่าที่คิดไว้เยอะ รสชาติออกมาใช้ได้ไม่ได้แกล้งชมมันนะเนี่ย
พอพอพอ
มันไม่ได้ยินด้วยนะอ๋อ
พอพอ มาลวกต่อ ไปครับน้ำเดือดแล้วมาดูครับน้ำเดือดแล้วครับ <laughs> ก็ใส่กุ้งปลาหมึกลงไป
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าปลาหมึกของหรือไม่แบงค์นะครับหดเป็นอะไรเลยต่อไปก็ ใส่พระเอกของเราลงไปนะครับไข่มดแดงนะครับ ถ้าเกิดไข่มดเอ็กนี่จะดีกว่านี้มั้ยนะ
ไข่มดแดงมันจะแปลงร่างนะเวลากินไปเนี่ย พระเอกของงานเนี่ยพอแล้ว
พอเหอะเดี๋ยวปลาหมึกกูจะหดเหลือได้ <laughs> ก่อนปลาหมึกจะหดมากไปกว่านี้นะครับ
เมื่อกี้ยังหดเท่าของผมนะถ้านานกว่านี้เท่าของไอเอแล้วนะ
ก็ได้นะครับลวกมาเป็นอย่างนี้ ครัวเราก็โสมมมากเลยนะ <laughs> ต่อไปก็หมูสับนะครับ ลวกลงไปใส่หมดเลยดีกว่า
โอเคแค่นี้นะ
ขั้นตอนการยำนะครับก็เริ่มจากการซอยพริกชอบกินเผ็ดไหมแบงค์
ชอบดิแม่
โอ้ซ้อนกันแบบเป็นปื้ม
ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร มากมายนะเดี๋ยวกูตากล้องตาม CEO ไปเอามะนาว <laughs> ไป แนะนำ CEO ด้วยนะ
นี่ครับ CEO ของช่อง
กูต้องไปเก็บมะนาวใช่ไหม เอากี่ลูก
เอาประมาณเข่งนึงอะ
มึงเอาไปขายหรือมึงไปยำเหรอ
เอาไปขายแล้วตังค์ไปซื้อยำง่ายกว่าไง
ใส่พริกลงไปแล้วก็ต่อไปก็หอมแขกนะครับ
จะดีเหรอเราจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
ก็ซอยลงไปนะครับ เรื่องถนัดนะครับเรื่องซอย
ซอยหอมเหรอ
หอมใส่หอมลงไป ต่อไปก็ มะเขือเทศ อ่ะ ไม่ใช่พระเทศครับมะเขือเทศ
ไม่เขาเล่นกันทุกช่องเลยกูเล่นบ้างไม่ได้อะ
มึงจะเอาทุกช็อตเลยอะ <laughs> ต่อไปก็ น้ำปลาหยิบน้ำปลามาดิ ก็ ใส่ลงไปประมาณนี้ แล้วค่อยชิมเอา
สดจัดเลยครับ
มะนาวจากสวนนะครับ
เพิ่งลงจากต้นเมื่อกี้เลย ตรงนี้ไหม
แมงวันว่ะไล่แมงวัน
เดี๋ยวค่อยชิมดูอีกที แล้วก็ น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าใส่ดีกว่า
อะไรครับ
ฮะ
อะไรครับ
ผงอูมามิครับ ใส่ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ
ถ้าชอบผมเยอะๆก็ไม่ต้องใส่ <laughs> ถ้าไม่ชอบผมเยอะก็ใส่
ชอบผมเยอะๆก็ปล่อยไว้ยาวๆครับ
มันล้านจริงๆเหรอกินไปเยอะแล้วเนี่ยหัวจะล้านจริงๆเหรอไอ้ผงชูรสเนี่ย
ไม่รู้อ่ะใครเขาเป็นคนบอกมา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขากลัวเปลืองชูรสเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันก็ใส่ประมาณนี้ครับ
สงสัย
ต่อไปก็ใส่นมข้นจืดนะครับอุ้ย
เฮ้ย
นี่มันนมข้นหวานเนี่ยใครเป็นคนซื้อมาวะ มึงไปซื้อมาใหม่เลยนะใครเป็นคนซื้อวะมึงเหรอ มึงไปซื้อมาใหม่เลย
กูบอกแม่ค้าแล้วนะกูก็ซื้อตามที่มึงจดมานะ
นี่ เนี่ยครีมเทียมข้นหวานนมข้นหวานเนี่ย มึงไปซื้อมาใหม่เลย
ใช่นี้ไหมวะ
ใช่แล้วนี่แหละนมข้นจืดอะเสียเวลามากเลยมึงอะ นี่ครับนมข้นจืดได้ละ
อ่ะ
กระเจาะ
มาเขาให้ของแท้อันเนี้ย
ใส่ลงไป
ว่าเมื่อกี้ไม่เทไม่ออก
ต่อไปก็ใส่ของที่เราลวกไว้นะครับจะมี กุ้งหมึกไข่มดแดง หมูสับ
เสียหมดนี่แหละโอ้โหแม่งน่ากินครับดูสีสันนะ
ต่อไปก็ อุ้ย <laughs> น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ครับประมาณนี้ เดี๋ยว ช้อนมาดิมาชิมสักหน่อยดิ น้ำปลามาหน่อย
พูดอะไรมั่งดิเห็นนิ่งนี่กูก็ไม่กล้าชิมต่อเลย โอ้โห
เอาซีอิ๊วขาวมาสักหน่อย
อันนี้ขั้นตอนนี้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วครับ
ผมมีคำถาม นม2กระป๋องโยนลงน้ำกระป๋องหนึ่งลอยอีกกระป๋องหนึ่งจมทำไมเป็นแบบนั้นครับเชฟ
นม
ไม่น่าจะสนกูว่าชิมแล้วกัน
หนึ่งกระป๋อง
นม 2กระป๋อง โยนลงน้ำ กระป๋องหนึ่งลอยอีกกระป๋องหนึ่งจมทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะว่า อีกกระป๋องหนึ่ง ใช้ไปแล้วอีกกระป๋องหนึ่งยังไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ กระป๋องหนึ่งตาหมีอีกกระป๋องหนึ่งตาเรือใบ
พาม
ของกูของกู
นี่ไม่นัดกับใครเลยใช่ไหม
ของกูของกู เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เนี่ยเห็นนมเนี่ย เห็นนมแล้วหัวแล่นนะเป็นหาอะไร
ก็ รสชาติได้นะครับต่อไปก็
เป็นเหมือนกันไหมคุณนะเห็นนมแล้วหัวแล่นไหม
นมอะไรครับ
นมกระป๋องเนี่ย
อ๋อ หมอเพราะมันบำรุงสมองใช่ไหม ต้นหอม ขึ้นช่ายผักชีนะครับ ซอยไป ซอยให้มั่งดิ ซอยเป็นไหมเราอะ
จะดีมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
<laughs> มาดู หน้าตาเป็นไง คงไม่ลืมอะไรอีกนะได้รสชาติแล้วไม่ลืมอะไร น่ากินไหมครับ
ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับสำหรับน้ำยำที่จะใช้ราด ผักหวานกรอบ
ก็เสร็จแล้วนะครับ
แล้วเราจะ ให้ชื่อว่าเมนูอะไรดีครับเมนูเนี้ย
ชื่ออะไรดีนะ ยำไข่มดแดงผักหวานกรอบครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมทำครั้งแรก กับการชิมครั้งแรกเหมือนกัน ต้องออกมันออกมาเกินความคาดหมายฮะครั้งนี้ต้องบอกตรงเลย
ก็ ชิมกันดีกว่าลองชิมไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝีมือเชฟหรือว่าเป็นเพราะว่าวัตถุดิบที่เราหามานั้นดี
จาน
หรือว่าหิว หรือว่าหิว
เราหิวตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หิวข้าว
หิวข้าวเนี่ย
หิวข้าว
ขั้นตอนสุดท้ายนี่คืออะไรนะเชฟ
ฮะ
การราดน้ำยำลงไป
ไม่ต้องราดนะ
ไม่ราดน้ำยำลงพื้นไปเลย ก็นี่อันนี้อร่อยอันนี้ที่อร่อยคือนี่
เสียดาย <laughs> ทำไมทำร้ายจิตใจผมมากเลยนะครับ
วัตถุดิบหลักคือไข่มดแดงนะ <laughs> ตักกุ้งมาเป็นตัวเลย
มึงตักแต่กุ้งเลย
เอาหัวใจไปเลยอะ
น่าทานครับ
เป็นไง ผมลองมั้ง ก็กรอบดีนะครับผักหวาน
เป็นเมนูที่ ใหม่นะฮะแล้วก็ ประทับใจด้วยเอาพูดตรงๆเลย แนะนำให้ลองไปทำทานกินที่บ้านแค่ผักหวานกรอบทอดอย่างเดียวนี่ก็รสชาติ ใช้ได้เลยครับ ต้องบอกว่าแนะนำให้ไปทำตามกันนะครับอร่อยมาก ไม่ได้แกล้งชมฮะอันนี้อร่อยจริงๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเมนูที่คิดว่า ไม่ได้หากินกันง่ายๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นผักที่ขึ้นตามฤดูกาลส่วนไข่มดเองก็มีตามฤดูกาลเช่นกัน ราคาก็ค่อนข้างสูงสำหรับไข่มดนะฮะผักหวานนี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่ แค่ผักหวานทอดกรอบอย่างเดียวนี่ก็อร่อยนะสำหรับผม ส่วนตัวผมให้ผ่านนะเมนูเนี้ย
ครับ
ใช้ได้เยี่ยม
สุดยอด
very good ก็จะเป็นการแนะนำทีมงานไปในตัวเลยนะครับสำหรับ
สวัสดีครับผม
EP นี้อันนี้ก็เป็นตากล้องของเรานะครับชื่อแป๊ะครับ
ไปครับผม
แป๊ะดูดอะไรครับ
ไม่ดูดอะไรนะดูดอะไรไหมครับปกติดูดอะไรแป๊ะ เอาละ
มันบอกไม่ได้อะสิ
แปะดูดอะไรที่บอกไม่ได้ <laughs> แนะนำชื่อคนที่ไปเก็บมะนาวเมื่อกี้ ก็เป็นหนึ่งในทีมงานครับ เป็นตัวตั้งตัวตีในการทำคลิปต่างๆนะชื่อว่าบอล
ทีมงานของเรามีกี่คนครับ
ทีมงานของเรามี5 คนครับ <laughs> ตอนนี้อีกคนนึงนี่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งตอนนี้ยังกลับมาไม่ได้ครับ
ไม่รู้
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ เลียบลำทีวี
คอมเมนต์กันมาได้นะ ชอบก็
ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ใช่เหรอ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ชอบ
ก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ ก็วันนี้ เราไม่ได้มาเล่นๆกันนะ เรามาจริงจังกับการทำอาหารแล้ว เอาสาระไหมครับ
เอาสาระได้อยู่บอกแล้วเทปนี้เราจริงจัง